ไปไหนมาไหนก็ต้องนั่งรถเข็น
ก่อนที่จะเจอยูมิโกเอ่อก่อนจะเจอสินค้าของยูมิพัทเนี่ยก็คือนั่งรถเข็นตลอดใช่ไหมคะ
นั่งรถเข็นแล้วก็ไปกายภาพนะครับตามที่หมอสั่ง
ไปกายภาพ แล้วกายภาพเราดีขึ้นไหมคะ
ก็ดีขึ้นจาก
step หนึ่ง
จากขึ้นมา step หนึ่งก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะแล้วใครเป็นคนแนะนำสินค้ายูมิพัทแล้วทานอะไรคะ
เอ่อต้องขอบคุณน้องสาวครับ
อ่าน้องสาวอยู่ไหมคะอ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องสาวด้วย แล้วน้องสาวแนะนำสินค้าอะไรพี่ทานบ้าง
ซีรีส์วันครับ
ซีรีส์วันโอ้วันนี้เคสซีรี่วันสองเคสเลยเนาะนะคะ
ใช่
กินซีรี่วันพี่ดื่มยังไง
ทีแรกๆผมก็ไม่เข้าใจ ก็ดื่มช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นก่อนนอน
แต่ทำกลางวันจ้ะแต่ตอนหลังนี้น้องก็มาบอกว่า
อ่า
ได้ผลก็ควรจะดื่มช่วงเช้า
อ่าใช่
แล้วก็ยังมีบอกเสริมว่าซีรีส์วันเนี่ยถ้าคุณชงดื่มแล้วเนี่ยถ้ามีน้ำอุ่นตามด้วยจะสุดยอด
อ่าจะสุดยอดเลยนะมีเคล็ดลับด้วยใช่ไหมคะพี่ดื่มตอนเช้าวันละซองเหรอคะ
จ้ะ ใช่ครับปัจจุบันนี้วันละสองครับ
วันละซอง ทุกคนคะเคสนี้นะจากที่เดินไม่ได้เลย อันนี้ก็ได้ขอสรุปนะว่าพี่ก็อาจจะพูดเสียงเบา แต่พอกินซีรีส์วันไปกี่วันเริ่ม เริ่มจะ เดินได้ เพราะเมื่อกี้โค้ชเอเห็นพี่เขาเดินนะนะ
ก็ ซีรีส์วันนี้ก็หลายเดือนมาแล้วนะครับตั้งแต่
กินกินวันละซองมาเรื่อยๆ
ที่แต่ลง จาก
กินวันละซองมาเรื่อยๆ
ประมาณห้าหกเดือนได้เลยครับ
ประมาณห้าหกเดือนทานวันละหนึ่งซองก็ตีว่า กินมา หกเดือน
ตั้งแต่ เดือนตุลามา
ตั้งแต่เดือนตุลาเนาะแล้วพี่ค่อยๆเริ่มเดินได้ตอนซองที่เท่าไหร่พอจะจำไหมหรือเดือนที่เท่าไหร่
ก็
จากที่นั่งอ่ะ
คือพยายามดูแลตัวเองให้มากที่สุดครับ
แล้วลุก พอนั่งแล้วก็เริ่มเท้า สี่สี่ขาไหม
ไม่ครับคือตอนที่เป็นอัมพฤกษ์แรกๆเนี่ยก็ไปกายภาพ
ค่ะ อือฮึ
เปลี่ยนจากรถเข็นก็มาเป็นการใช้ไม้ค้ำยันสี่ขา
อ่าสี่ขา
นะครับจากแล้วดีขึ้นจากสี่ขา
ค่ะค่ะ
ผมก็มาใช้ เนี่ยที่ใช้ปัจจุบันนี้
ใช้ตัวนี้ใช่ไหมประมาณหกเดือนสุดยอดไหมคะทุกคน
สุดยอด
สุดยอดนะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเคสนี้เหมือนกันนะถ้าเป็นทีมงานโค้ชเอนะโค้ชเอก็จะแนะนำให้กินเช้าเย็นเพราะว่าอะไรคะมันจะได้เข้าไปดูแล แล้วก็ทำให้เราเนี่ยขยับตัวได้ได้เร็วแล้วก็ได้ดียิ่งขึ้น
ก็สังเกตตอนที่ทานซีรีวันครั้งแรก
ค่ะ
ทานไปเนี่ยเอ๊ะผิวหนังทำไมมันมี ขับออกมาเป็นตุ่มเป็นตุ่มอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มขับออกมาเลยใช่ไหมเออเพราะมันมีสารพิษอยู่ในเลือดของเรานั่นเองเนาะ
จ้า จ้าเราไม่ได้ได้ได้ดูแลตัวเองได้สุดยอดเลยครับ
ค่ะ
ก็ทานซีรีส์ไปเรื่อยๆก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมแผล มัน มันคันแล้วมันมีแผลขึ้นมาเป็นเป็นตุ่มแดงๆอะไรพวกนี้
เออ แล้วตอนนี้มันหายหรือยังคะ
ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นแล้วก็หล่อขึ้นไหมคะพี่มีคนชมว่าหล่อขึ้นไหม
ก็ดี